คนยากคนจนเนี่ยทั้งแผ่นดินเนี่ยข้างหลังเนี่ยหลายคนเนี่ยยังไม่ได้เงิน 5,000 บาทเลยค่าโควิดเนี่ยยังไม่ได้ท่านนายก และผมจะไม่ยอมให้คุณเอาเงินไปช่วยเจ้าสัวแม้แต่บาทเดียว ผมอยากให้คุณเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาช่วยคนยากคนจน แล้วคุณช่วยเงินแค่ 5,000 บาทเนี่ยมันน้อยไป มาแค่10 กว่าล้านเนี่ยคุณจะกระโดดหนีแล้ว และคุณประยุทธ์ยังไม่ยอมเปิดบ้านเปิดเมือง คุณกลัวอะไรครับ คุณกลัวนักศึกษาออกมาประท้วงแฟลชม็อบใช่ไหมคุณพูดความจริง คนอื่นเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเปิดไม่ได้แต่โรงเรียนเตรียมทหารเปิดได้คุณตอบมาและถ้าคุณอุ้มเจ้าสัวอุ้มการบินไทยโดยทิ้งประชาชนคุณกับผมต้องเจอกันแน่นอนในทุกเวทีผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เรื่องเงินกู้ 1.9 แสนล้าน ผมอยากให้เอาเงินตัวนี้มาช่วยคนยากคนจนแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัว เพราะวันนี้หลังโควิดเนี่ยมันจะเกิดที่เขาเรียกว่า new normal ทุกอย่างในโลกใบนี้มันเปลี่ยนหมด คุณจะงบประมาณในปี 64 ไปทำแบบเดิมๆก็ไม่ได้ งบปี 64 ต้องจัดให้สอดคล้องกับวิกฤตหลังโควิด สอดคล้องกับ new normal ว่าโลกใบนี้เปลี่ยนไปยังไงวันนี้เครื่องยนต์4ตัวทางเศรษฐกิจดับหมดแล้วคุณประยุทธ์ GDP ไทยติดลบแน่นอน โอกาสติดลบเลข2หลักมีสูง ดังนั้นคุณต้องกระตุ้นภายในกระตุ้นยังไง กู้เงิน4ล้านล้านเลยอย่าไปเอา 1.9 แสนล้าน แต่มีเงื่อนไขว่า4ล้านล้านต้องช่วยประชาชน คนยากคนจน60กว่าล้านคน ไม่ใช่ไปอุ้มเจ้าสัวหรือการบินไทย แล้วที่เหลือนั้นให้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจภายในให้เราเข้มแข็งจากภายใน เช่นว่าเราแจกเงินคนละ 30,000 บาท สมมติว่ามี40ล้านคน เราใช้เงินเท่าไหร่ นะครับถ้า50ล้านคนใช้เงินเท่าไหร่ อย่างมากก็ไม่ถึง2ล้านล้าน ฝากคุณประยุทธ์ด้วย อีก2ล้านล้านผมอยากให้เอา1ล้านล้านมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะน้ำแห่งชาติ ก็คือมาพัฒนาแหล่งน้ำ ให้ประเทศไทยมีน้ำกินน้ำใช้อย่างอุดมสมบูรณ์ เกษตรมีน้ำทำการเกษตรอย่างอุดมสมบูรณ์ทั้งปี เพราะประเทศไทยเราได้เปรียบเรื่องการเกษตร ต่อไปอาหารเป็นสิ่งที่โลกต้องการ คุณประยุทธ์ทำให้เกษตรของเราเป็นเกษตรปลอดสารด้วย นะแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตให้มีการแปรรูป การจัดเก็บอาหารการทนุถนอมอาหารที่ดี นะสิ่งเหล่านี้เราต้องช่วยประชาชน ประกาศเลยคุณประยุทธ์นโยบายเกษตรร่ำรวย แปลว่าทำเกษตรทุกอาชีพทุกชนิดต้องรวย รัฐบาลมีทั้งงบมีทั้งองค์ความรู้มีบุคลากรทำอะไรอยู่ นี่คือสิ่งที่ฝากให้คุณประยุทธ์เอาเงิน4ล้านล้าน มาช่วยอุ้มประชาชนที่ตกระกำลำบาก2ล้านล้านแจกไปเลย อีก1 ล้านล้านแก้หนี้ทั้งระบบให้เขาเลย หนี้ทุกส่วนทุกภาคส่วนกยศทั้งหนี้ของประชาชนหนี้ในธนาคารหนี้ SME หนี้ครูหนี้อะไรต่างๆแก้ให้หมด นะฮะแก้ให้หมดเลยใช้เงิน1 ล้านล้าน ให้สถาบันการเงินเจ้าหนี้ทั้งหมดทั้งในระบบและนอกระบบ หยุดฟ้องหยุดยึดนะ ของประชาชนทุกคน แล้วก็ในส่วนของการหยุดนั้นไม่พอ คุณประยุทธ์ต้องเติมเงินให้เงินมันสะพัดในประเทศ แล้วจะเกิดกำลังซื้ออย่างมหาศาลเศรษฐกิจจะขับเคลื่อน นี่คือผมสอนมวยให้คุณแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วช่วยคนยากคนจนในโอกาสที่มีวิกฤตโควิดคนยากคนจนเนี่ยทั้งแผ่นดินเนี่ยข้างหลังเนี่ยหลายคนเนี่ยยังไม่ได้เงิน 5,000 บาทเลยค่าโควิดเนี่ยยังไม่ได้ท่านนายก แล้วผมจะไม่ยอมให้คุณเอาเงินไปช่วยเจ้าสัวแม้แต่บาทเดียว ผมอยากให้คุณเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาช่วยคนยากคนจน แล้วคุณช่วยเงินแค่ 5,000 บาทเนี่ยมันน้อยไป มาแค่10 กว่าล้านเนี่ยคุณจะกระโดดหนีแล้ว อย่างน้อย30 ล้านคน40 ล้านคนช่วยไปเลยคนหนึ่งอย่างน้อยต้อง 30,000 ถึง 50,000 บาท ถ้าคุณช่วยตามนี้จะใช้เงินไม่ถึง2 ล้านล้านเท่านั้น แต่นี่คุณเอาเงินไปอุ้มเจ้าสัว นะยังไม่พอนะยังจะไปอุ้มการบินไทยอีกร่วมแสนล้าน คุณทำได้ยังไงคุณประยุทธ์ ถ้าคุณจะอุ้มเจ้าสัวอุ้มการบินไทยคุณต้องอุ้มคนยากคนจนเหล่านี้ก่อน ให้คนเหล่านี้ได้รับความช่วยเหลือ แล้วคุณเข้าไปอุ้ม การเปิดบ้านเปิดเมืองอ่ะ ให้รีบเปิดได้แล้ว หลายประเทศเขาเปิดกันหมดแล้ว นะครับ และคุณประยุทธ์ยังไม่ยอมเปิดบ้านเปิดเมือง คุณกลัวอะไรครับ คุณกลัวนักศึกษาออกมาประท้วงแฟลชม็อบใช่ไหมคุณพูดความจริง คนอื่นเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเปิดไม่ได้แต่โรงเรียนเตรียมทหารเปิดได้คุณตอบมา คุณทำได้ยังไงคุณประยุทธ์ แน่จริงต้องเปิดไม่ได้หมดสิ คุณบอกทหารมีวินัย โรงเรียนต่างๆที่มีวินัยไม่แพ้ทหารก็เยอะทำไมไม่ให้เขาเปิด แล้วคนค้าคนขายวันนี้จะตายกันหมดแล้วเปิดให้ค้าขายกันทั้งแผ่นดินเลย แย่กว่านั้นคุณบอกว่าจะเปิดให้คนจีนคนเกาหลีที่มีเชื้อคนต่างประเทศที่มีเชื้อเข้ามาในประเทศ คุณจะบ้าไหมคุณเปิดบ้านเปิดเมืองให้คนอย่างนี้เข้ามาได้ยังไง เชื้อเนี่ยมันนำเข้ามาจากต่างประเทศ คราวที่แล้วคุณก็ผิดเป็นคนเปิดให้คนจีนเข้ามาเอาเชื้อเข้ามาคุณประยุทธ์คุณต้องรับผิดชอบ แย่กว่านั้นน่ะคุณยังปล่อยให้ทหารไปจัดมวยที่สนามมวย เลยระบาดกันทั้งบ้านทั้งเมือง นี่คือผลงานของรัฐบาลประยุทธ์ แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นความผิดของคุณทั้งสิ้นเลย แล้วคุณบริหารจัดการเนี่ยให้คนอดอยาก ฆ่าตัวตายไปประท้วงที่กระทรวงการคลังคุณทำได้ยังไงคุณประยุทธ์ คุณต้องรีบให้เขา ไม่ต้องไปจัดเต็นท์จัดอะไรดูแลหรอกมันไม่จำเป็นเขาได้ไปทำมาหากิน คุณเนี่ยไปอุ้มเจ้าสัวได้ ผมย้ำนะครับ ผมอยากให้เจ้าสัวล้มละลาย แบบปี 40 น่ะเจ้าสัวบางคนล้มละลายกินยาตาย แล้วไม่ตายปรากฏว่าตอนนี้รวยขึ้นมาอีกไม่รู้กี่ร้อยเท่า ทำไมเขารวยได้ ทำไมเขารอดตาย แล้วเจ้าสัวก็ไม่กี่รายแต่คนจนทั้งประเทศเนี่ย40-50 ล้าน60 ล้านชีวิตน่ะ ลำบากยากจนน่ะ เอาคนเหล่านี้ก่อนสิคุณประยุทธ์ คุณจะอุ้มเจ้าสัวอุ้มการบินไทยกี่แสนล้านผมไม่หวงแต่ต้องอุ้มคนยากคนจนทั้งแผ่นดินก่อน ถ้าคนเหล่านี้ยังไม่รับความช่วยเหลือห้ามอุ้มเด็ดขาดสลึงหนึ่งก็ไม่ให้อุ้ม มันจะแย่กันจะทั้งแผ่นดินแล้วเพราะคุณจ่ายเงินช้า เขาจึงต้องไปพึ่งเงินนอกระบบ คุณประยุทธ์รับรู้ไว้ด้วย นะครับ ผมอยากจะบอกว่า วันนี้ประชาชนคนไทยเนี่ยฆ่าตัวตายเพราะพิษเศรษฐกิจ แล้วโควิดก็มาซ้ำเติม โทษรัฐบาลที่บริหารล้มเหลว ประเทศไม่มีภูมิคุ้มกัน พอเจอโควิดเข้าก็เลยซ้ำเติมเลย คนต้องล้มตายจากหายโดยการฆ่าตัวตาย เพราะผลงานพวกคุณนะคุณประยุทธ์ผลงานเผด็จการน่ะ สืบทอดอำนาจมา6 ปีบริหารล้มเหลวพอเจอโควิดเข้าไปเนี่ยประชาชนก็อยู่ไม่ได้การช่วยเหลือก็ล่าช้า คุณอุตตมะอีกคนหนึ่ง ถ้าดีทีเหลว อย่าให้คนต้องไป ไปรอไปขอความช่วยเหลืออย่างเยี่ยงขอทานที่กระทรวงการคลัง คุณจะจัดโต๊ะจัดอะไรให้นั่งก็ไม่ดี วันนี้เขาลำบากคุณแจกเงินให้เขาเลยทั้งแผ่นดิน ไม่ต้องไปใช้ AI บ้าบอคอแตก ผมฝากเลยนะครับคุณอุตตมะและทีมงานและไอ้ปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยที่ไปพูดจาไม่ดี ผมฝากเลยนะครับคุณไม่เดือดร้อนอย่างพวกประชาชน ผมอยากให้ปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยเดือดร้อนไม่มีเงินกินไม่มีเงินใช้ ตกงาน นะแล้วก็จะดูว่าคุณจะคิดแบบนี้กับประชาชนไหม เมื่อประชาชนเดือดร้อนต้องฆ่าตัวตาย แต่พวกคุณกลับไปอุ้มเจ้าสัว- การบินไทยใช้เงินตั้ง 7-8 หมื่นล้านเกือบแสนล้าน คุณยังไปดูแลรับประกันเขาได้ ผมไม่ได้ห้ามว่าให้ช่วยการบินไทยนะ แต่ผมบอกว่าคุณจะอุ้มเจ้าสัวอุ้มการบินไทยไม่เป็นไร อุ้มประชาชนตาดำๆก่อนเนี้ยอย่างเงี้ยต้องอุ้มก่อน ไม่ได้เงินช่วยเหลือ 5,000 เลยโควิดอะ เห็นไหมครับสิ่งที่ผมอยากจะเตือน ธนาคารแห่งประเทศไทยอะแบงก์ชาติอะ แหมตัวดีเลยนะช่วยกันอุ้มเจ้าสัว ทำเป็นเอาแบงก์ชาติเข้ามาเพื่อเบี่ยงจริงๆนะมันเป็นเรื่องของรัฐบาลประยุทธ์ต้องการอุ้มเจ้าสัวอันนี้ผมฝากเลยนะครับ คุณจะอุ้มเจ้าสัวไม่ได้เด็ดขาดถ้าประชาชนตาดำๆยังลำบาก คุณจะอุ้มการบินไทยไม่ได้เด็ดขาดถ้าคุณยังช่วยประชาชนไม่ได้ ผมย้ำนะครับนี่คือสิ่งที่ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุฝากไปถึงรัฐบาล และถ้าคุณอุ้มเจ้าสัวอุ้มการบินไทยโดยทิ้งประชาชนคุณกับผมต้องเจอกันแน่นอนในทุกเวทีผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดและจะปลุกระดมประชาชนออกมาต่อต้านไม่ให้ช่วยเจ้าสัวไม่ให้ช่วยการบินไทยถ้าประชาชนยังลำบากครับ